ราศีตุลย์ในปี 65 นะครับ สิ่งที่ต้องระวังนั่นก็คือว่า เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดโหดไป <laughs> โหดไปไหมนะครับ แต่รู้แล้วทำไมระมัดระวังให้ได้ครับ ระมัดระวังเรื่องของเอกสาร การติดต่อสื่อสารประสานงานนะครับ การเดินทางต่างๆ ขอให้รอบคอบให้มากขึ้นนะครับ ทุกอย่างจะผ่านได้หมดนะ ทุกอย่างจะผ่านได้หมดนะครับ ถ้าเรารู้แล้วเรารอบคอบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคน จะต้อง ไม่ประมาทเด็ดขาดนะครับ แต่เรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นมากสำหรับชาวราศีตุลย์นะครับ ในปี 65 นะครับ นั่นก็คือเรื่องของความรัก จะมีโอกาสเรื่องของความรักเข้ามานะครับ มีโอกาสในการลงทุนนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะเรื่องของหุ้นส่วนเลยนะครับ มาเช็คแบบส่วนตัวก่อนนะคะ ว่าลงทุนทำได้ไหม เกณฑ์เฉพาะดวงของตัวเองเนี่ยมันดีจริงหรือมันไม่ดียังไงนะครับ มาอัปเดตแบบส่วนตัวนิดนึงนะครับ แล้วทุกอย่างจะชัดเจนที่สุดนะครับ อาจารย์จะบอกล่วงหน้าไป 6 เดือน 12 เดือน 12 เดือนล่วงหน้านะจ๊ะ แล้วคุยกันสดๆนะครับ ทักแชทได้เลยนะครับทุกคน สวัสดีครับ